ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง BisZaa นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาแกล้งแล้วก็ไม่ได้มาทำคลิปรีวิวอะไรนะครับผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองนะครับการลดน้ำหนักแล้วก็น้ำหนักที่ผมเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลตอนนี้นะครับผมมี challenge ที่จะทำก็คือ challenge ลดน้ำหนักอีกครั้งนะครับผมพูดก่อนเลยว่าผมอ่ะเป็นคนอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก เนี่ยน้ำหนักผมก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆคุณเชื่อไหมว่าผมอ่ะอยู่แค่ป สี่ น้ำหนักแปดสิบโลอ่ะแล้วป หก ให้ทายว่าผมหนักกี่กิโลรู้ไหมป หก ผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบโลครับผม อันนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะและทีเนี้ยผมก็เริ่มเรียนขึ้นม หนึ่ง และรู้ไหมว่าตอนที่ผมอยู่ม หนึ่ง ผมน้ำหนักเท่าไหร่ผมก็ไม่เชื่อว่าตัวเองผมขึ้นมาได้ยังไงนะผมน้ำหนักขึ้นมาตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบโลอ่ะ บ้าไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นไปได้ที่ไหนอ่ะ <sighs> ตอนนั้นก็บึกอะครับพี่หาชุดอะไรก็ใส่ไม่ได้เลยจริงๆแล้วทีเนี้ยตอนที่ผมรู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มหนักเกินไปแล้วคือตอนที่ผมอยู่มสองไปชอบใครไปคุยกับใครแล้วผู้หญิงเขาเหมือนรังเกียจผมอะครับเหมือนกับเราเป็นคนที่แบบอ้วนมากในสายตาเขาอะทีนี้ผมก็เลยคิดที่จะลดน้ำหนักผมลดผิดมาตลอดเลยนะตอนนั้นผมเริ่มจากการอดอาหารแต่ไม่ออกกำลังกายผลที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับผมลดน้ำหนักลดครับผมแต่ท้องแบบอือหือเหี่ยวครับบอกเลยว่าเหี่ยว แบบไม่เหลือชิ้นดีเลยครับผมทีนี้ผมก็เริ่มศึกษาเริ่มศึกษาครับแต่ตอนนั้นก่อนที่ผมจะศึกษาน้ำหนักผมลงไปเหลือประมาณ เก้าสิบถึงร้อยหนึ่งนะครับก็ลดไปประมาณสี่สิบโลได้ครับที่ขึ้นมสามเนี่ยน้ำหนักผมเหลือประมาณร้อยประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ลงแล้วท้องเราเหี่ยวมากเลยคือ ตอนนั้นคือผมใช้วิธีการอดอาหารอย่างเดียวเราไม่รู้มีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการอะไรเลยครับพอผมขึ้นมสี่ใช่ไหมผมก็เริ่มสนใจกีฬาเพราะว่าครูที่ผมเรียนด้วยอยู่เนี่ยเขาปั่นจักรยานครับผมเขาปั่นจักรยานผมก็เริ่มสนใจผมเห็นครูปั่นจักรยานไปเที่ยวอ่ะมันดูแบบเท่ดีอ่ะทีนี้ผมก็เริ่มศึกษาผมไปซื้อจักรยานมาคันหนึ่งนะกับเพื่อนผมก็เริ่มศึกษาโอ้โหเชื่อไหมผมปั่นครั้งแรกนะ สามโลอ่ะ เหมือนจะตายเหมือนจะตายเลยโอ้โหแบบหลังจากนั้นผมก็แบบเริ่มซ้อมเริ่มอยากปั่นจักรยานให้เก่งเพราะว่าผมเริ่มชอบจักรยานครับช่วงม สี่ ผมก็เริ่มซ้อมปั่นจักรยานด้วยเนี่ยเขาก็พาไปหาพวก พวกก็เลยพาออกทริปแรกที่ผมปั่นเลยร้อยยี่สิบโลครับ ผมก็งงตัวเองผมปั่นไปได้แค่ สี่วันตอนแรกยังบอกว่าเหนื่อยอยู่ดี <laughs> เขาเป็นแชมป์เสือภูเขาเก่าครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ได้ชวนผมไปปั่นจักรยาน กับเขาทุกวันเลยทุกเย็นครับผมก็ไปซ้อมกับเขาเขาวันละสามสิบโลครับตอนเย็น พอปั่นไปเขาได้ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งนะในจักรยานเราจะรู้กันอยู่ใช่ไหมว่าคนที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยจะเป็นคนปั่นต้านแรงลม ต้านแรงลม รับ รับแทนคนที่อยู่ข้างหลังเรานะนั่นคือผมโดนแบบฝึกหนักมาตลอดเลยแบบให้ลากลากลากตลอดเลยครับหลังจากที่ผมซ้อมวันละสามสิบอะ อยู่ดีก็ขึ้นไปวันละเจ็ดสิบโลเฉยเลย ก็คือซ้อมปั่นไปที่สุวรรณภูมิอะครับผมแล้วก็ปั่นกลับอยู่เงี้ยทุกวันแล้วทริปที่ผมปั่นไกลที่สุดนะผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นทริป ที่ปั่นจักรยานไป หาดจอมเทียน อันนั้นอ่ะผมปั่นจาก กรุงเทพไปหาดจอมเทียนไปกลับหนึ่งวันสามร้อยโลครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมติดจักรยานแบบหนักมากจริงแล้วกีฬาผมว่านะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องการลดน้ำหนักอย่างเดียวอะถ้าเราชอบกีฬาอะไรเราไปเล่นกีฬาอะไรอันนั้นนะถ้าเราติดมันอะเราจะลดไปเองโดยอัตโนมัติคิดถึงที่ว่าเราจะเฮ้ยวันนี้ลดได้กี่โลอะไรกี่โลจริงเราเต็มที่ไปเลยครับกับการเล่นกีฬาถ้าเราชอบแต่เราก็ลงมันเองเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ พอผมจบม หก คนเริ่มมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับเราก็เห็นคนนู้นวิ่งคนนี้วิ่งเฮ้ยเราก็สนใจใช่ปะ เออเราก็ลองไปวิ่งดูที่สนามกีฬาครับที่กกทสนามกีฬาหัวหมากวันแรกที่ผมไปวิ่งกับผมวิ่งไม่ถูกเลยผมวิ่งเนี่ยวันแรกเจ็บหน้าแข้งหน้าขาปวดคงปวดเข่าทุกอย่างเลย โหจากที่วิ่งวันแรกผมวิ่งได้วันรอบเดียวนะสนามนั้นอ่ะมันรอบละสี่ร้อยเมตรตอนนั้นอ่ะผมน้ำหนักโอ้โหเยอะมากครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบโลไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงขึ้นขึ้นลงลงครับผมก็เริ่มลดน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งโดยการออกกำลังกายโดยการวิ่งครับผมวิ่งวันละหนึ่งโลหนึ่งรอบผมก็ทำอยู่อย่างนั้นอ่ะทำอยู่อย่างนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำหนัก ไม่ลดครับ เออ ไม่ลดเลยวิ่งแต่ไม่ได้คุมอาหาร จากที่ผมลองวิ่งแบบรอบหนึ่งสี่ร้อยใช่ไหมรอบเดียวแบบจบเลยผมก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงรู้ไหมเปลี่ยนก็คือสี่ร้อยเมตรเนี่ยผมจะวิ่งแบ่งเป็นร้อยเมตรแล้วก็เดินร้อยเมตรแล้วก็วิ่งอีกร้อยเมตรแล้วก็เดินร้อยเมตรจะได้สี่ร้อยเมตรพอดี ผมทำอย่างนั้นพยายามอยู่อย่างนั้นนะครับผมครั้งวันละสิบรอบทำอยู่ประมาณ สองเดือนได้ครับแล้วผมก็เริ่มคุมอาหารผมเริ่มไปถามพี่ๆในสนามเกี่ยวกับเรื่องอาหารทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งนะว่าการอดอาหารเนี่ยไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้เราผอมลงนะแค่ ทำให้เราหิวขึ้นมากกว่าปกติอีกแต่ถ้าวันไหนเราอดอาหารแล้วเรากลับไปกินเหมือนเดิมเด้งแบบพูดเลย ร้อยเดินร้อยแล้วก็วิ่งร้อยแล้วก็เดินร้อยครับอยู่อย่างเงี้ยมาสองเดือนคุมอาหาร ผมน้ำหนักลด จากหนึ่งร้อยยี่สิบโลครับ เหลือหนึ่งร้อยโล ผมก็เริ่มมีคนรู้จักเยอะขึ้นในสนาม มีโค้ชคนแรกของผมเขาให้ผมวิ่งอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว ผมก็เลยเอ้ยอย่าวิ่งเร็วยังไงเราต้อง วิ่งแบบไหนประมาณไหน เขาก็เลยให้ผมเนี่ยเอาลองวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆแต่เขาวิ่งช้าครับเขาอายุประมาณหกสิบได้ อ่ะผมก็เริ่มวิ่งตามเขา บอกโอ้โห คนอายุหกสิบอะไรวิ่งเก่งๆผมวิ่งตามผมยังเหนื่อยเลย วันแรกผมวิ่งตามเขานะได้สิบรอบโอ้โหดีใจมาก ดีใจมากครับผมตามเขาได้สิบรอบพอวันที่สองเขาให้วิ่งตามอีกแต่รอบเนี่ยผมลองฝืนดูครับเขาลองให้ผมวิ่งยี่สิบสองรอบ เราแบบ ยี่สิบสองรอบเลยเหรอเราก็ลองวิ่งตามครับวิ่งตามได้ เฮ้ยงงเราวิ่งช้าๆครับผมตอนนั้นเราวิ่งช้าๆเราก็เริ่มชอบกีฬาวิ่งแล้วผมก็เริ่มสนใจโรงงานวิ่งต่างๆวิ่งนู่นลงแข่งงานนู่นงานนี่งานนะไม่ได้ถ้วยยังไม่ติดอันดับเพราะว่าเรายังวิ่งยังไม่รู้หลักการวิ่ง แต่ตอนนั้นอ่ะเราได้ชอบกีฬาวิ่งไปแล้วครับก็ ตอนนั้นคือติดมากวิ่งทุกวันขาดไม่ได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยช่วงปีสามปีสี่เนี่ย ผมเริ่มมีโปรเจกต์ที่จะต้องทำส่ง มหาวิทยาลัยครับเป็นเล่มโปรเจกต์อ่ะ ผมก็เลยต้องหยุดวิ่งไปก่อนเพื่อที่จะทำเล่มโปรเจกต์เนี่ย ให้จบครับผมผลสรุปก็คือผมทำโปรเจกต์จบสี่ปีเสร็จเป๊ะเลยผลที่ได้มาคืออะไรรู้ไหมครับ น้ำหนักผมขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอีกขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบโลครับป้า ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะก็ช่วงที่ผม ทำโปรเจกต์จบเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้คิดจะลดน้ำหนักนะตอนนั้นก็คือแบบเหมือนเราวิ่งไม่ไหวเลยช่วงนั้นนะครับ หลังจากที่ผมทำโปรเจกต์จบไปหนึ่งปีเนี่ยผมจะต้องรอรับปริญญาอีกหนึ่งปี รอครับพอมาถึงวันรับปริญญาเนี่ย โอ้โหเพื่อนบางคนหุ่นดีดีออกกำลังกงอลังกายมาหุ่นแต่หุ่นเราเนี่ยแบบโอ้โหไปหนึ่งร้อยหกสิบโลบ้าไปแล้ว พอเราไปถ่ายรูปเรารู้สึกว่าเราเหมือนเหมือนยักษ์อะครับไม่เหมือน ไม่ <laughs> ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่ ก็ตอนนั้นก็น้ำหนักบึกเลยหนึ่งร้อยหกสิบโลผมก็ ถ่ายรูปกับเพื่อนๆโอ้โหเราเราใหญ่แบบบึกใหญ่ที่สุดในกลุ่มไปเลยครับจากที่เราเห็นรูปตัวเองในตอนรับปริญญาใช่ปะเราก็บอกโอ้โหรับไม่ได้แล้วหุ่นเราใหญ่อะไรขนาดเนี้ยกลับไปลดน้ำหนักอีกรอบนึงยังไม่เข็ดนะผมก็ไปลดน้ำหนักอีกรอบใช่ไหม ทำเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้เรารู้หลักการวิ่งช้าๆก่อน วิ่งช้าๆเนี่ยวิ่งช้าๆก่อน โอ้โหเหนื่อยกว่าตอนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลอีกครับเพราะผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบโลในรอบนี้ ผมก็ลดใหม่ ลดลดไปเรื่อยๆครับใช้เวลาวิ่ง ผมวิ่ง วันละ สี่กิโลครับสี่กิโลก็สนามนั้นมารอบละสี่ร้อยเมตรใช่ไหมผมก็วิ่งประมาณสิบรอบ วิ่งอยู่งั้นประมาณสองเดือนกว่าน้ำหนักผมลด หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีครับก็ยังวิ่งไม่ค่อยได้ยังหนักอยู่ก็ค่อยๆจ็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำหนักก็ค่อยๆลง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 มาเรื่อยๆพอผมน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้ร้อยยี่สิบ
Okay.
โลไอเราคิดว่าเฮ้ยเราวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเราน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเราอยากลงงานวิ่งบ้าง แล้วมันมีพอดีงานเนี่ยงานที่ผมใส่เสื้ออยู่เนี่ยมันมาพอดีมันชื่อว่างาน Fat Run ครับผมงาน Fat Run นี้ก็เหมือนกับเอาคนที่น้ำหนักเยอะๆครับ มาลงงานวิ่งหนัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยครับรุ่นรุ่นน้ำหนักเนี่ยผมลงรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขึ้นไปแล้ววันที่ผมไปแข่งจริงอ่ะ ผมงงตัวเองมากเลยนะผมรู้สึกว่า ตื่นเต้นมากหลังจากที่เราไม่ได้วิ่งไปนานนะทั้งที่เราก็เคยวิ่งแบบออกออกรายการมาแล้วอ่ะ พอเราไปวิ่งใช่ไหมผมวิ่งอยู่คนแรกใส่ชุดสีดำเลยแล้วงานนั้นอ่ะที่ผมกลับมางานแรกหลังจากที่ว่าหยุดไปนานอ่ะผมกลับมาแล้วผมวิ่ง ได้อันดับที่สี่สิบเจ็ดของรุ่น Overall ทั้งหมดครับผมก็คือน้ำหนัก ทุกรุ่นผมได้ที่สี่สิบเจ็ด นะแล้วในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผมได้ที่สอง <laughs> งงมากเลยทำได้ยังไงอ่ะ ในเวลาสามสิบเอ็ดนาทีครับผมตอนนั้นผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบน่ะ โหเป็นถ้วยเป็นถ้วยรางวัลแรกที่ผมได้แล้วผมดีใจมากเลยอะครับผม ตอนนั้นผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเฮ้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราวิ่งได้นี่ในหนึ่งเราก็วิ่งได้นะ เออหลังนั้นหลังจากที่ผมอ่ะได้ถ้วยใช่ป่ะทีนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยเราเริ่มจริงจังแล้ว เราเริ่มจริงจังเราซ้อมเราลดน้ำหนักเราลดไปเรื่อยๆลดไปลดมาลดไปลดมา พอเราไปวิ่งเราก็เริ่มรู้จักคนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับทีนี้เราก็มีเพื่อน มีเพื่อนในกลุ่มเราก็รู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นในสนามมีโค้ชคนนู้นคนนี้คนนั้นมาสอนวิ่งไปได้นะประมาณปีกว่าๆโควิด สิบเก้า โควิดนี่แหละครับจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมขึ้นมาเป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งโควิดมาปุ๊บ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำงานเกี่ยวกับรถส่งนักเรียน ช่วงนั้นในโรงเรียนปิดไปเลยครับผมปิดไปเลยประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนนี่แหละครับ แล้วงานประจำผมอะ เรียบร้อยไม่มีงานประจำทำครับ อันนี้ทำไงอะครับตอนนั้นก็จะมีอาชีพ Delivery ครับผมที่มาแรงเลยผมก็ไปสมัครสมัครปุ๊บผมก็วิ่งงาน วิ่งงานวิ่งเงินดีว่ะแต่ว่าคือเราไม่สามารถที่จะหยุดหยุดเลือกร้านกินได้ในตำแหน่งที่เราจะต้องกินคือเราส่งงานแล้วเราเราหิวเมื่อไหร่เราก็ต้องหาร้านแถวๆนั้นกินเลยครับแล้วแดดร้อนมากตอนนั้นนะผมพยายามจะแบบว่าซื้อน้ำเปล่ากินนะเอาไม่อยู่อะครับแล้วปกตินี่คือผมเป็นคนที่ไม่กินน้ำอัดลมเลย <laughs> วันนั้นนะกินน้ำอัดลมไปเป็นขวดเลยผมอุตส่าห์อดมาได้อยู่ดีก็มากินเฉยเลยกินเสร็จทีนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงครับน้ำหนักขึ้นขึ้นกระจายเลยก็ทำอยู่งั้นประมาณครึ่งปีอะครับเกือบครึ่งปีประมาณสี่ห้าเดือนนะตอนนี้น่าจะหกเดือนแล้วแหละน้ำหนักผมขึ้นปลื้ดเลยปลื้ดเลยเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบห้าขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบอีกแล้วอะขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบอีกแล้วอะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วปล่อยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มอายุเริ่มมีจะมีอายุแล้วนะ เราบอกไม่ได้ละบีทเราก็ต้องเริ่มลดน้ำหนักผมก็ทำการกลับมาวิ่งอีกรอบนึงแต่รอบนี้เราวิ่งเราไม่ได้เหนื่อยมากนะเพราะน้ำหนักเราไม่ได้ขึ้นเยอะถึงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วเรามีพื้นฐานในการวิ่ง เรามีพื้นฐานในการวิ่งอยู่แล้วครับผม เราก็วิ่งเราก็รู้ว่าวิ่งยังไงไม่ให้เจ็บวิ่งยังไงไม่ให้แบบว่าบาดเจ็บตรงส่วนน่องส่วนหัวเข่าหรือส่วนไหน ผมก็เริ่มมาวิ่งคนเขาก็รู้จักในสนามเขาน่าจะรู้นะพอเราผอมว่าเราไปอ้วนเราจะโดนเขาแซว น่ะนั่นแหละครับผมก็จะ challenge ตัวเองให้ลดน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับผมตอนนี้ผมวิ่งมาได้สองอาทิตย์น้ำหนักผมลงไปสิบเอ็ดโลแล้วผมก็จะมาบอกตัวเองว่า อันเนี้ยถ้าเราลดแล้วรอบนี้เราอย่าให้มันขึ้นอีกนะเพราะว่า พอตอนเราขึ้นอ่ะเราลดเราเหนื่อยมากครับผม บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยอ่ะก็ตอนเนี้ยผมกินอาหารนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสองมื้อที่เป็นที่เป็นที่เป็นมื้อหลักจะมีมื้อหนึ่งตอนเช้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยกินข้าวตอนเช้าผมจะกินพวกอ่าพวกไข่ต้มหรือไม่ก็เป็นพวกนมเปรี้ยววีทาเก้นที่เป็นน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตครับจะเป็นพวกขนมปังโฮลวีตนะครับก็มื้อเที่ยงเนี่ยผมก็จะกินพวกข้าวนะครับแต่ข้าวเนี่ยผมจะเลือกเป็นพวกต้ม ผมจะไม่เลือกเป็นพวกอาหารทอดนะครับพยายามจะเลี่ยงของทอดออกไปก็จะเป็นพวกต้มยำต้มจืดอะไรพวกนี้ครับผม ก็กินเพราะถ้าผมกินเช้าเนี่ยมันจะไปหิวช่วงเที่ยงครับผมก็เลยกินตัดสินใจกินตอนเที่ยงแทนผมก็จะวิ่งตอนเย็นนะครับผมในช่วงหลังจากเที่ยงเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ผมจะต้องไปรับนักเรียนผมก็เลยไปรับนักเรียนเสร็จตอนเย็นผมก็จะกลับมาครับผมแล้วก็จะแต่งตัวไปออกกำลังกายที่สนามกีฬาที่ผมวิ่งอยู่ประจำทุกวันทุกวันนี้ผมวิ่งวันละแปดกิโลทุกเย็นครับผมโดยเราไม่ได้วิ่งเร็วนะเราวิ่งเพื่อที่จะเบิร์นไขมันออกในส่วนนี้ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนเรามาดูว่าน้ำหนักผมจะเหลือเท่าไหร่ครับผมก็ตอนเย็นเนี่ย หลังจากที่ผมวิ่งแปดกิโลเสร็จใช่ไหมผมกลับไปเนี่ยผมจะไม่กิน ไอ้พวก ขนมอะไรพวกนี้ผมจะไม่กินเลยนะ ที่ผมจะกินก็จะเป็นพวกน้ำเต้าหู้อ่าถ้าไม่มีเนี่ยผมจะกินในพวกนั้นแทนจะเป็นพวกบีทาเก้นที่เป็นน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้าครับผมแล้วก็จะมีไข่ต้มที่ผมกินตอนเย็นนะครับผมก่อนนอนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าโลแล้วแล้วเราก็มาดูว่าอีกประมาณสองหรือสามเดือนข้างหน้าผมจะน้ำหนักเท่าไหร่ครับผมถ้าเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักหรือมีแรงใจที่จะอยากลดเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องคิดที่จะลดแต่เพื่อนๆลอง คิดดูว่าตัวเองมีกีฬาอะไรที่ชอบหรือเปล่าผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลดน้ำหนักการลดน้ำหนักนะเราไม่ได้เราไม่ต้องโฟกัสตรงเรื่องน้ำหนักเราหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้โฟกัสว่าน้ำหนักเท่าไหร่อย่างนี้นะหมายถึงว่าให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราชอบ เราปกติเราเป็นคนชอบกีฬาอะไร อย่างผมเนี่ยผมชอบกีฬาวิ่งผมก็ต้อง ออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมประจำออกให้มันประจำให้มันเป็นแบบว่าติดเป็นนิสัยครับผมทีนี้น้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงไปเองครับเราไม่ต้องแบบโอ้ยซีเรียสวิ่งวันหนึ่งลงสิบโลลงห้าโลมันเป็นไปไม่ได้ครับผมกีฬาเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องใช้เวลามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับลดน้ำหนักมันไม่ใช่ลดแป๊บเดียวลดพรวดพรวดอย่างนั้นไม่ใช่ครับ บางคนจะอดอาหารเอ่อผมลองมาหมดแล้วอดอาหารนี่ก็ตัวดีเลยครับมันลงก็จริงนะแต่ถ้าคุณกลับไปกินเมื่อไหร่มันขึ้นทันทีเลยมันขึ้นเยอะกว่าเดิมด้วย ผมลองมาหมดทุกวิธีแล้วกินอาหารกินให้พอดีครับแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรลองครับลองดูถ้าเราคิดว่าเราเล่นแล้วสนุกกับมันอะเราสามารถเอากีฬานั้นมาเป็นกีฬาที่เราใช้ในการลดน้ำหนักได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกีฬาที่ดังๆหรืออะไรก็ได้ครับจะเป็นตีแบดก็ได้หรือจะเป็นว่ายน้ำก็ได้ครับผมตีเทนนิสก็ได้ พวกนี้เป็นกีฬาหมดครับผมอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรแล้วเราจะสามารถทำต่อเนื่องได้ตลอดหรือเปล่าถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ครับผมบอกเลยน้ำหนักขึ้นแน่นอนจริงๆเราขึ้นแน่นอนก็ผมขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากลดน้ำหนักด้วยนะครับผมและตัวผมเองครับผมว่าในหนึ่งเดือนถึงสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันว่าน้ำหนักของผมและของเพื่อนๆเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมผมขอตัวลาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ